กู
อ่ะ อีเวนต์ Galleon of Ghouls นะฮะ ผมจะไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำเป็นคลิปอธิบายอะไรขนาดนั้น ผมจะตัดจากตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube เลย โอเคไหมนั่นอย่างนี้น่าจะโอเคกว่าไหม น่าจะลองไปด้วยกันอะไรไปด้วยกันตรงนี้แหละเอามีคน
อืม
buff อะไรมาให้ไม่รู้ไม่รู้ขอบคุณครับ
อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ damage แล้ว damage โอเคเราก็จะมี buff ตอนนี้มี
Damage เลือดชิล
โอเค damage เลือด shield damage เลือด shield ทีนี้เดี๋ยวมาดูกัน กลับ
ไปงั้นเราก็กลับไปก่อนนะฮะ
ไปที่ยาน
ก็ถ้าใครที่ดูใน YouTube อยู่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของในไลฟ์แล้วกันนะฮะ เออประมาณนี้ เผื่อคนมาดูย้อนหลังนะ เป็นปนูตปีเกมมิ่งคุณลูน่า
<chuckles> ขอดู skin หน่อยดิเป็นยังไงวะ
เออเออขอดู skin หน่อยก็ดีใช่ อีเวนต์นี้เขาแจกอันนี้มาให้ด้วยนะ อ่า skin ออกิสนะฮะ skin ออกิสเห็นเขาบอกว่ามันเป็นอ่าออกิสเก่าป่ะใช่ไหมออกิสเก่า
อืม
อืม
เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าออกิสหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ
<laughs> โอ้โห
กูว่าอ่ะ
โอ้โหลด loadout เป็น Volatile Orchis อ่ะฮะ อาวุธรอบนี้จะได้เป็นทอนกราสได้เป็นทอนแคททอนแคท
นี่เอาไทยออกิส ความรู้สึกผมเหมือนอ่าถ่าน ไฟฉาย
<laughs>
ถ่านนะ
พาไปใช้ตากบ
ถ่านไฟฉายไอ้อันที่มันเป็นสีแล้วก็มีแบบเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามันมีพวกสมุน <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นถ่านอะถ่านเลยอะ
<laughs> ปืนถ่านไฟฉาย
แล้วเปรียบเทียบกับ skin ที่โค collab กับเกมอื่นนี่ คนละเรื่อง อ่ะงั้นเราก็ไปทางอื่นต่อ อีเวนต์ว่าแต่อีเวนต์เขามีอะไรบ้างไหมเราต้องรู้อะไรบ้างตอนนี้
เอ่อตอนนี้เห็นบอกว่าไอตัว loadout อะเหมือนจะเป็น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 ออคริส Volatile ออคริส
โหลดเอาเป็นออกิสอ๋อบังคับเป็นออกิสเนาะแป๊บนึงนะ
yes
ใช่
เขาได้บอกอะไรบ้างลองแปลหน่อย mission
อาวุธได้มันเป็นทอนฟ้าป่ะนะ
อืมใช่
ว่าเป็นบูปินด้วยนึกว่าให้มาเลย
เวลสิบห้ายี่สิบแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรหรืออย่างไรเลยนี่หว่าใช่ไหม
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแหล่ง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 ข้อมูลที่พอรู้ๆมาก็คือเราต้องใช้
ใช่ไม่ได้บอก
Orchis อย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้ ability ไม่ได้
อืม
mod ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่ว่า mod เนี่ยจะใช้งานได้ไหมและอ่า buff พวก invigoration กับ buff ที่ที่เราไปกดจาก relay เมื่อกี้จะใช้ได้ไหมอันนี้ยังเป็นคำถามอยู่ก็เดี๋ยวจะมาลองกัน
ใช่แล้วก็เมื่อกี้กด buff มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโดดเข้าไปเลยแล้วกันนะฮะ
อีหน้าร้อน
ก็ ก็ถ้า ถ้าเข้าไปแล้วเลือดอินนารอยไม่เยอะก็แสดงว่ามอดไม่มีผลนะ
เออเออเออผมไม่ได้บิวอินนอร์ไว้ <laughs>
มันมันสามารถมันสามารถเช็คจากไอ้ตรงนี้ได้เลยว่าอาร์เซนอลอะถ้าสมมติเราได้ buff ไอ้ blessing จากจาก relay แล้วอะ เช็คได้เลยไหมวะ เอ่อปัจจุบันตอนนี้คือหกสามเก้าเก้าหกสามเก้าเก้า
มันมี blessing อยู่ข้างบนตรงนู้นน่ะก่อนก่อนกด quest อ่ะลองปิดไปก่อนก็ได้นะ
อืมอืม มันปิดได้เหรอ
หมายถึงว่าปิด quest ตรงนี้แล้วก็เปิดดูตรงนี้เนี่ยมันมี blessing ขึ้นอยู่อะ เห็นป่ะสองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดอ่ะ
อ่า
เนี่ย heal blessing อ่า shield blessing damage blessing อะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
เลือก
เอาตัวเลือกเยอะๆไปครับ mod น่าจะไม่มีผลเออผมก็ว่าอาจจะไม่มีผลแต่ว่าไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันสภาพไหน
เฮ้ยได้ Immune Status Effect ด้วยว่ะ
อ่าไหนลองดูซิงั้นผมเอาเป็นอินาลอส นาลอส อ่ะพิมพ์ผิดหาย อีนาลอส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 อยู่ไหนวะ อีนาลอสอีนาลอสอีนาลอสอ้าวหาย
วะ
อันนี้ไง
เดี๋ยวนะจะบอกอย่าบอกว่าชิ้นส่วนเราต้องฟาร์มมาใน quest เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
คิดอ่ะอาจจะเป็นอาจจะอาจจะเป็น
ผมใส่
reward ตอนจบ
ว่า มันให้แค่บูปินอาวุธมา แต่ไอชิ้น
Arcane ติดเหรอ Arcane ติดด้วยเหรอ กูว่าอา
ไอเคียติด
ว่าออกิส ออกิสเหรอแต่ว่าออกิสเขาให้เป็นออกิสไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ
ออกที่ธรรมดาเหรอมั้ง
อืม
ตรงนั้นมั้งฮะเราก็ถือของไปก่อนเลย
Arcane ติด ถ้า Arcane ติด mod อาจจะติด
เออถ้า Arcane ติด mod ควรติดเพราะฉะนั้นเราก็ถือของจัดเต็มไปก่อนแล้วกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะอ่ะผมเอาไปประมาณนี้
ออกริส ออกริสนี่เราใช้คูว่าออกริสได้ไหมวะ
ไม่รู้ผมถือว่าออกิสไปละ เดี๋ยวมันคงเปลี่ยนให้ไง
มีแค่กูว่าออกกีตอะ
เอ้ยอย่าว่ากันงี้เลยสะกดไงนะไอ ออกริสเนี่ย
พิมพ์คูว่าเลยก็ได้ครับ
โอ จี อาร์
คูว่า
พิมพ์คูว่าน่าจะเจอเลย
คูว่าออกริส yes
แต่พร้อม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  น่าจะธรรมดา
อืม
อ่ะผมขออนุญาตกด quest เลยแล้วกัน อ่ะลองดู
รับทราบครับผม
เห็นว่ามี self damage ด้วยนี่
มี set damage ครับ Capture
มันบอกว่า loadout มันจะยัด volatile orchid อันนั้นมาให้แทนอันที่เราถือเลยอ๋อมันเป็นของให้มาโอเค
เรากดใช้อาวุธ melee ได้ไหมถ้าอย่างนั้น
ใช้อะไรเข้าไปได้ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็พกอาวุธ melee ไปอยู่เดี๋ยวก็รู้ว่าได้ไหมได้เออกระโดดเข้า quest ไปเดี๋ยวก็รู้ ไหนดูซิให้อะไรมานี่ไง
เลือดเลือดก็ยังเยอะอยู่เนี่ย
ไม่มี melee มีแค่ออกิส
เฮ้ย เลือดขึ้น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 
อ่าแต่ว่าหมด
buff ได้ผล buff blessing ได้ผลนะครับ
แล้วออกิสมันเป็นชาร์จยิงนะปกติมันไม่ชาร์จเปล่าวะ ปกติไม่ชาร์จเนี่ย
มีใครมีใครติดสถานะผิดปกติบอกด้วยนะ
ติดอยู่ครับเมื่อกี้
ของพี่ลิงไม่ติดนั่นหมายความว่า Invigoration ใช้งานได้นะครับ ของพี่ลิงมีเอ่อ immune immune เอ่อสถานะผิดปกติ Invigoration
วิ่งหา
ไอ้จะ mod ไอ้นี่ไม่ติดอ่ะ
ไปทางนู้น
ไอ้ mod แมวหาย ผมติดผมติด
อืมมันเอาแมวออก
ผมติดพิษกับไอ้นั่นอยู่ ติดพิษกับน้ำแข็งอยู่
ไม่ติดเลย
อะแดปทำงานอยู่นะ
อืมอะไรทำงาน
อืมแปลว่า mod โอเค mod ทำงาน Invigoration ทำงานแล้วก็ Blessing ใช้ได้ผล
เฮ้ยนี่นี่ไปนี่ไปไอ้ที่มันให้จับ
นี่อะไรเบเนี่ยอะไรเบเนี่ย
ใช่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 
ใช้เกียร์ไม่ได้
ผมว่าเรากังวลกันเกินไปนะ
มันก็แค่นี้วะแค่ทำมา
ก็อาจจะ
เออ
ถึกๆพอ
ใช
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
่
ยิบอินารอสนั่นแหละ
แต่ไม่เอาแต่ว่าแต่มันไม่ไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย
ใช่ใช่เราดูดโน้ตไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วนี่แค่ยิง
ใช่
เทนโนออกไม่ได้เกียร์ไม่ได้
ใช่ ออก
ก็แค่ไม่มีมอสเฉยๆมีนาลอสเฉิดฉาย
เอ๊ะ มอดมอดเหรอ
แต่ไม่ใช่ไม่มี skill เฉยๆมอสยังอยู่
มอด มอดจะ เออ
พูดผิดพูดผิด
อาวุธอาวุธเอาเอาของมันมาเลย
อาวุธเอาอะไรมาก็ได้มันบังคับบังคับหยิบเป็นไอ้นั่นมาเลยมันมันยัดมือมา
ใช้ได้อาวุธ อืม
ตอนนี้เป็นออ
มาเปลี่ยนให้หน้างาน
แค่ตัวละครมาพอ
กิธรรมดาน่ะออกิธธรรมดาแล้วก็ไอ้น่ะ infinity ammo นะ
อืม
ก็ยัดมือมาให้
แค่บิวตัวละครมาก็พอแล้วนะ
ใช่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 
กำลังคิดอยู่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าอย่างนั้นเฮียน่าเอาตัวมาสแกนแต่ปรากฏคือสัตว์เลี้ยงเอามาไม่ได้
อืมงั้นก็ก็แค่
ใช้เกียร์ก็ไม่ได้
ก็แค่มาเล่น
เออสแกนไม่ได้แน่นอน
เอาตัวเลยก็สิ่งที่เราพกมาได้ก็คือตัวเลือดเยอะ
อืม
อินาลอสใส่ adapt อ่ะ
อีนาโร
แต่ก็ถ้าถ้าบิวแบบง่ายโง่ก็สามมาบ้านหนึ่ง
จบ
adapt อ่ะจบแล้ว
อืม
สามมาบ้านหนึ่ง adapt
เนี่ยดรอปชิ้นส่วน
ได้เป็นชิ้นส่วนว่ะเอาแล้
เอาฟาร์มเรื่อยๆเลย
มันต้องลงสามรอบเหรอหรือสี่อ่าชิบหายต้องลงสามหรือสี่ร้อบเหรอก็มันมีชิ้นหนึ่งอ่ะแสดงว่าต้องมีอีกอะเด็
ว เอาแล ว กลัว กลัวอย่างเดียวกลัวอย่างเดียวว่ามันไม่การันตีไงกลัวอย่างเดียวว่าต้องจุ่มไง
ก็สุ่ม มันมีกี่ชิ้นน่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าบูปินได้กี่ชิ้น ต้องดูที่บูปินได้ได้ได้
ต้องดูบลู
มันให้บูปินมาแล้วเหรอ
แต่ว่าจะให้มาปะเนี่ยจดหมายมา
ให้มาเลยเนี่ยให้มาเลยเนี่ย อ่ามีอ่า blade สองแล้วก็ handle สองเท่ากับว่าเราต้องลงให้ครบ
อ่
สี่
อ่าตามนี้เลยฮะถ้างั้น
า
blade สอง handle สองอ่ะไปงั้นเราก็ไปวิ่งต่อ
แปลว่า ขอ ขอเดาว่าสุ่มนะขอเดาว่าสุ่ม
กลุ่มอยู่แล้ว
<laughs> ก็ ก็คงก็คงเป็นเหมือนที่เราไปตีบอสอะครับสุ่ม
<laughs>
drop ของเออสี่ชิ้น
อืมอืม
ตามนั้นเลย แต่ว่ามันมีโอกาสแค่ห้าสิบห้าสิบไง แค่นั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเจอตัวศัตรูฆ่าเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยวขอขอขออนุญาตเป็น resource ไว้นิดนึง
ได้ฮะได้
โอ้ย จะได้อธิบายว่าใช้อะไรได้อะไรไม่ได้
ใส่เคสอาคิงเกสมาก็ดีนะเรื่องมันจะได้ฮิว
อืม
อาคิงเกส กับเอ อะแดปจบ
เฮ้ย Arcane Gate มันทำงานถ้า self damage ยังทำงานอยู่ปะ
แล้วดาเมจน่าจะทำอยู่
อืมอืม ก็น่าสนใจ
หน้าตาเป็นไงวะไอตัวที่เราจะนั่นไงมาแล้ว
ต้องแบบ
ถ้าสุ่มยิงนิ้วกลางเลยน่าจะสุ่มนะผมว่าน่าจะสุ่มอะ
เดี๋ยวขอขอไปดูขอไปดูหน้ามันหน่อย เฮ้ยเป็นตัวโอ้โหเป็นตัวมีไฟ มีไฟบีบอบีบออยู่ที่ที่ไหล
พี่ป๋อพี่ป๋อ
โอ้เจ็บครับ เจ็บครับ
ถ้ามี friendly fire เป็นไงวะกูอยากรู้ว่าแก
ขออนุญาตจับนะครับ
อ้าว
อ่ะ
อ้าวมือไวไปหน่อยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว เสียดายเหมือนกันเสียดาย
คอมโบทูได้ดี
ปืนยิงเพื่อนได้นะครับ ฮะ ปืนยิงเพื่อนได้ ยิงพี่ลิงเลย
ไม่เข้าไม่เข้าเลือด
จะโดนไหม
เข้าแค่ โดนโดนระเบิดระเบิดตรงตัวเลยแต่ว่าไม่โดน damage จากปืนของเพื่อน
เอ้ยไม่เป็นไรเอาสะใจก็พอ
เฮ้ย
แต่ self damage มีเนี่ย
ใช่ self damage
อ่า
ยิงเพื่อนไม่ตายดีครับ
เออเซ
ถ้ายิงตายนัดเดียวมันจะไปสนุกอะไร ต้องทรมาน
เออ self damage เคสทำงานว่ะดี
ดูทรงมันมันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะแล้วบิวมันง่ายๆงงๆน่าจะลงกันผ่านฮะ ไม่มีอะไร
อืม มอนเลเวลเท่าไหร่อีกนะ
สิบหกเนี่ย
ห้าสิบหก
สิบห้าเป็นสิบห้าเป็นต้นไปอ่ะ มาเบสอง
เบรด เบรดสองแล้วนะ
จะมีเบสสามไหมนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ
ดีมากนะเขาไม่ทำไอ้ไม่ทำ
เทรดได้ป่าวะเออลืมดู
self damage ให้ one shot อ๋อ one shot ก็ฮาดิ ยิงอะไรคิดหนักๆเลยอ่ะ
เทรดไม่ได้โอเค
กำลังจะยิงตัวไกลมีตัววิ่งตัดหน้าอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็นอาวุธใหม่นี่หว่าอ่ะเดี๋ยวกูทำบิวเลยแล้วกันทั้งนั้น
อืม
เป็นทอนฟ้าปะ
ใช่เป็นทอนฟ้า
ถ้าสแลชนะมันก็ดีนะ
ปั้นไปปั้นมาสรุป ทั้งตัว อินแคนนอนหมดเลย อ่า ก็ใช่ปกติก็เป็นประมาณนั้นแหละฮะ
อืมไม่แปลกนะ
ไม่แปลกเพราะตอนนี้มันเป็น meta อินแคนนอนนะครับ ช่วงนี้มัน meta อินแคนนอนมันมันเป็นเขาเรียกอาวุธเสริมของอ่ะ มันดีอยู่แล้วอ่ะ เรื่องปกติฮะ
เออเออ
อะไรครับอะไร
เปล่าเมื่อกี้แบบลืมไปว่าใช้ เทนโนดึงเทนโนออกมาไม่ได้
อ๋อจะจะ warp
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเรามา
แต่ร่วง ผมไม่ tag แต่ว่าพอเพื่อนเห็นมันก็ tag ให้อยู่ดีนี่หว่า
ว่าจะสแกนมันสแกนไม่ได้นะ
แกไม่ได้
เสียดาย
มันใช้อุปกรณ์อุปกรณ์เกียร์ก็ไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือสแกนไม่ได้แน่นอน
ใช่ คือสิ่งที่เราพกมาได้คืออินเนอร์ลอสหนึ่งตัว <laughs> แค่นั้นเลยหมดแล้ว
เออเออ
สแกนไม่ได้ไหมแต่แต่ไม่ใช่ว่าคอกูไปดูโคเด็กแล้วมึงขึ้นนะ
ปืน
ยับเด งั้นยังไงอ่ะถ้าเกิดใช้นี่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเอามันมีอาวุธอะไรที่แบบยิงแล้วสแกนไหมอ่ะ
ไม่ได้เราถืออะไรมันไม่ได้เลยไง
มันบังคับออกิสไง
เออ ก็ไม่ได้อีก
มันทำอะไรไม่ได้ก็ทำอย่างนั้นอะทำอะไรไม่ได้ฮะ
โอ๊ยมันติดอะไรวะ เฮ้ยอาเคนเกตไม่ทำงานเลยเหรอ ตอนนี้จะตายแล้วนะ
ไอคิงเก็บ
เดี๋ยวผมเหลือห้าร้อยอะ
ไอคิงเก็บอึดเดียว
เออ
<laughs> ทำอะไรไม่รู้จะ
ไม่รู้ว่าโดนพิษมั้ง
ยิงอัดพื้นอ่ะ
เอาแล้วไง
โอ้โหเบสสามเอาแล้วเอาแล้วจะจุงหรือเปล่านะ
เบลดชิ้นที่สาม
เอาแล้วจะจุงหรือเปล่านะ มันยังไม่มี frame ที่ passive scan ใช่ไหมใช่ใช่ ถ้ามีดีไหมถ้ามีดีไหมถ้าสมมติแบบมี frame สักตัวหนึ่งแพไอ้ skill passive คือสแกนอะคนจะแบบ
ผมว่าคนด่า
คนจะแบบ
<laughs> ยังไงคนก็ด่าจริง
โอ้ยเอออะไรอย่างงี้ปะวะ
แบบไอ้เหี้ยเอามาทำไมใช่ไหมแบบนั้นเลยอะ ต้องเป็นอะไรเกรส
แล้วนับดันเต้เป็นตัวสแกนไหม
ยังไงวะ
ดันเต้เหรอ มันเอ้ยเดี๋ยวนะเออทำไม
สมุดมันไง
เออสมุดมันเอาสมุดโจมตีแล้วมันจะสแกน
แต่มันเป็น skill อะ
skill ไม่ได้ก็เอามาไม่ได้อยู่ดีต้องเป็น
อืม
passive อะ passive ที่มันไม่ใช่ passive แบบนี้แต่มันก็เป็น passive แต่เป็น passive ที่ใช้ที่นี่ไม่ได้
เดี๋ยวนะอาวุธใหม่มันชื่ออะไรวะ คน
ทองอะไรวะ
พงอะไรวะ
กดไปดูใน
ทองแคททองกาด
นะ
ตองกาด
มันแท็กใช่ไหม
ท็อกท็อกแคทอะ
แคท ทองอ่านว่าทอนแคททองแคท
ทีโอ
สะกดไงวะ T O N K
ที ที โอ เอ็น เค เค เอ ที
คืออะไรวะเนี่ยทำไมมันสะกดแปลกๆใช่ไหมเลย
ทำไมไม่มีวะ
<laughs> ผมถ้ามันเรียกยากผมขอขอขอนิยามชื่อนี้ว่า <laughs> อาวุธที่มีชื่อว่าถังงัดครับผม
งาน what the fuck อะไรวะเนี่ย
<laughs>
มันมันแท็กไม่ได้อ่ะ
แท็กอ๋อจะ tag เอา status เหรอ
อืมอยากดูค่า status มันจะ tag ไม่ได้อ่ะ
แต่ปกติมันควรจะ tag ได้ก่อนที่อาวุธจะเข้าด้วยซ้ำนะ
อืม
ก็ใช่ไงแต่นี่มัน tag ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปะไปลงก่อนไป
ไม่เป็นไร อืมอืม
เดี๋ยวค้ามาก็ค่อยว่ากันก็ได้ ไม่ก็กดลัชมันเลยก็ได้มันเท่าไหร่นะห้าสิบปะ
เออคิดไว้เป็นการบ้านดีกว่าคิดว่าตอนเนี้ย Warframe ตัวไหนเหมาะสมที่สุดรู้รู้แหละว่าอินารอสมันมันผ่านได้สบายแล้วแต่คิดว่าแบบ Warframe ตัวไหนมี passive ที่ support ดีดีดีมั้ง
ไม่อะ ไม่มีอ่ะ
ก็ต้องเป็นเลือดเหรอ
ก็ต้องเราเลือด เอาเลือดมาง่ายโง่อย่างเงี้ยก็ตัวอื่นนี่นะ
เอาเอาชิลมาไม่ไหวหรอกมันมีพิษอ่ะ
มีพิษด้วยใช่ไหม
ใช่ก็พวกกูมันเป็นพิษกับน้ำแข็ง
เอาเนี่ยอินาลอสอะฮะง่ายโง่
อืมฮิว งั้นฮิวดินก็ไม่ตอบโจทย์ ต้องเอาเลือดเยอะ
อยู่ดีก็อยู่ไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้พี่บิง
เอ่อคูโรโว passive มันเป็นอะไรนะ จำได้ไหม
ใช้ skill ไม่ได้ก็ไอ้นั่นอยู่ดีอ่ะกูรู้ว่ามีแต่เลือด
อืม ไม่ไม่ skill passive มันมาทำอะไร
Heavy Attack Efficient นะ
อ่า heavy มาเอ่อ
โอ้งั้นไม่งั้นงั้นไม่ได้ใช้ได้แต่ออก
heavy attack ไอ้นั่นด้วยเร็วขึ้นด้วยไวอัพ
ฮะ Win Up Speed กับ Efficient Efficiency มันไม่ได้ช่วยอะไรแถวนี้เลย
ได้แต่ออกซิ
คุณรู้ว่ามันโปรเมลี เราสามารถเอา <laughs> เอากิฟไป Heavy Attack ใส่บอลได้เดินไปหวดแม่งอย่างเงี้ย
จับปลายปืนแล้วตีแม่ง
เออ
อืม
เอาก้อนผ่านข้อหัวมัน
ก็ขาดไฟฉายฟาดพี่
เอ้ยพวกกูมันทรยศเหรอ เอ้ยเหลืออยู่แปดร้อย
ไม่ทำอะไรวะยิงโดนตัวเองอะ
ใช่ยิงระเบิดใส่ขาตัวเอง
ทำไปทำไม
เดี๋ยว damage
กะว่าอาร์เคเกจะทำงานไง เอ้ยได้แล้ว
ไอ้มา
มาแล้วแฮนเดิล
เว้ยอีกชิ้นเดียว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  อีกชิ้นได้อีกชิ้นน่ะ
ทางโอ้โหเป็นเบลด
<laughs> อย่าทำอย่างนี้สิ
แต่ถ้าเบลดออกไปอีกทีก็ได้อีกหนึ่งฮานะ
โอ้โห
ในดัตโอ้โหในดัตมัน
คำถามเลยพี่จะเอาฮาไปไหน
ในดัตไม่ไหวผมว่าไม่ไหว
T O N K K
เลือดน้อยกว่าอีกนะร้อยอีกไป ในในดับมันต้องพึ่ง
ไม่ติด
stack จาก skill ด้วยแหละ
แต่ถ้าไม่มี stat ก็มีปัญหาอีกอะเด็
อืม เพราะว่า passive ในดับมันเก็บ stack จากใช้ skill ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมถ้าไม่ใช้ skill ไม่ได้อะ
ก็ออกไปก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ในนั้นน่าจะไม่ได้
ก็ถ้าถ้าเล่นแบบเลือดง่ายโง่ก็ไม่ต่างอะไรจากอินาลอสซึ่งอินาลอสก็น่าจะถือกว่า
ถึกกว่าเลือดมันเยอะกว่า
เออ ครบแล้วเอาวะ
เฮ้ยผมครบแล้วเฮ้ยอะไรวะน่ะ
สุ่ม drop จริงๆใช่ไหมสุ่ม drop ครับ ก็ผมได้เบสกันสามอ่ะแล้วก็ได้ handle หนึ่งเมื่อกี้ ถ้ามันไม่สุ่มมันก็ควรจะเป็นไอ้นั่นอะเบสเบสเอนเดอร์เอนเดอร์ไปเลยอะ แต่ก็น่าโอกาสห้าสิบห้าสิบอะครับถ้าไม่ได้ก็แค่ลงใหม่ เราปิ้วปิ้ว
อะไรเงี้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
โฮมทูเดดยีลิตกูเนี่ย
แล้วเดี๋ยวบิวมันจะดีไม่ดีเดี๋ยวก็รอดูติดตามคุณนินนะครับ
ไอเมเลียนะ
ใช่ใช่อันเนี้ย
หน้าสน ใช่ใช่
ทองทองแคทเนี่ยทองแคท
ต้องแก๊ก
อยากรู้อยากรู้เยอะแหละมันจะมีไอเอฟเฟกต์พิเศษด้วยหรือเปล่า
อ่านยังไงวะเดี๋ยวผมไปถาม ถาม Google นะ ถาม Google ว่ามันอ่านยังไง
ต้องเก็ต
โดนเบสหกอัน เกิน แล้วก็ลงเร็วเกิน
โอ้โห เริ่มเริ่มสงสัยแล้วเนี่ยว่าแบบว่า กูกูควรทำคอนเทนต์วิธีลงจริงๆไหมวะ <laughs> เฮ้ย
ไม่ต้องอ่ะเฮ้ยครบ
เอา
เรียบร้อยจบ
แล้วนี่ไง
เดินดาวครบแล้วจบ
อ้าวอะไรวะไม่ได้หนึ่งฮา
โอ้จบแล้วอ่ะ
เออ
อีหนึ่งเอง
เกินมาแค่อันเดียวเองอะ มิสมิสไปหนึ่งเองอ่ะ
สรุปก็คือลงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จบ
คิดคิดว่าจะมีคน
<laughs> อีอีอีนารอสง่ายโง่
เออคิดว่ามีคนจะมีแบบมีปัญหาไหมว่าแบบไอ้ที่มันลงไม่ได้ลงไม่ผ่านว่ะอะไรเงี้ย
ก็คงมีแหละก็นี่ไงมีแล้วหนึ่งคนเนี่ยเขาบอกว่าได้เบียดมาหกอันแล้วเนี่ย
ไม่ดีอันนั้นคือคือลงได้แต่แค่ไม่ได้แค่แค่ไม่ได้ของ
อ๋อหมายถึงว่าลงไม่จบอะนะผมว่าไม่มี
ไม่นับดิ เออลงไม่จบอ่ะ
มันมันไม่ควรอะมันไม่ควรจะไม่มีอะนอกจากคุณไม่มีนะร้อนแล้วคุณก็ไปแบบเหนื่อยข้างในนั้นน่ะ
เออแค่เราสงสัยว่าไอ้เหี้ยกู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 ต้องทำวิธีลงไหมวะ
อ่ะผมกดค้าไปเลย อ่ะผม
กดครับแล้ว
ผมตัวแทนหมู่บ้านเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
แต่กิ้ง
รัดเลยเหรอ
ใช่ คอนเทนต์น่ะ ไหนดูซิเอ้ยโหมีใบเลื่อยมาด้วย
สแตทอ่าสแลช
อ่ะเรียบร้อยนั่งทำอินาลอสอ่ะคุณไมเมโลดี้ไม่มีอินาลอสแล้วหนึ่ง ซึ่งโซ